โอเคนะครับก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกันในวันนี้ด้วยนะครับ โดยเนื้อหาในคลิปในวันนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการปรับสมดุลในซีซั่น 13 หรือ patch ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 19 สิงหาคม หรือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะขึ้น การปรับเปลี่ยนที่ผมแปลเป็นภาษาไทยมาให้ทุกคนแล้วนะครับก็ สำหรับใครที่อยากอ่านเองก็สามารถ pause แล้วก็ อ่าน patch ก่อนได้เลยนะครับ โอเคครับผมและเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ใน patch ซีซั่น 13 นี้มีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ฮีโร่ตัวแรกเลยนะครับ ที่ถูกปรับก็คือฮีโร่ดูมนะครับ หรือฮีโร่วอยตัว 5 บาทนั่นเองนะครับผม จะถูกปรับให้ถูกลด damage จาก skill นะครับ ลง จากขั้นแรกที่ 5% เป็น 4% นะครับ ขั้นที่ 2 ที่ 8% เป็น 7% นะครับ และขั้นสุดท้ายที่ 18% เป็น 15% ต่อวินาทีนะครับ จริงๆผมแอบรู้สึกว่าสำหรับส่วนตัวนะครับ ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ฮีโร่ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าฮีโร่ตัวนี้มันโหดไหมมันโหดมากนะครับ ถ้าแบบว่า2ดาว การปรับในครั้งนี้ผมว่าก็สำหรับผมคิดว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวไม่ค่อยได้ ใช้ฮีโร่ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมี comp ไหนได้หยิบฮีโร่ตัวนี้มาใช้ด้วยนะครับ แต่อาจจะเป็นตัวโกงเฉพาะกลุ่มนะครับ ผมคิดว่า ทางเกมก็เลยปรับลงมานะครับผม ส่วนตัวที่2นะครับ ที่ได้รับการ ปรับในครั้งนี้ก็จะเป็นฮีโร่วูคองนะครับ จากเผ่าอีเทิร์นนะครับ ถูก nerf นะครับ เนื่องจากช่วงนี้อีเทิร์นเก่งเกินไปนะครับ แล้ววูคองนี่ถ้าเป็น2ดาวนี่แทบจะเรียกได้ว่า god เลยนะครับ เพราะว่าแบบว่าเอาไม่ลงกันเลยทีเดียว 3-1 บางทีก็เอาไม่ลงนะครับ ถ้าวูคองมีของหน่อย สิ่งที่ถูก nerf ไปก็คือ การได้เลือด regen กลับมาเวลาหมุนนะครับ ทุกครั้งที่ skill วูคองจะได้เลือด regen กลับมานะครับผม ที่ขั้นแรกจาก 480 เหลือเพียงแค่ 400 นะครับ แล้วก็ที่ 2 ดาวนะครับ จาก 720 เหลือเพียงแค่ 600 เท่านั้นนะครับ และที่ 3 ดาวนะครับ จาก 1,080 นะครับ เหลือเพียงแค่ 900 นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นการ nerf วูคองช่วง 2 ดาวครับ เพราะว่าถ้าใครที่ได้วูคอง 2 ดาวเร็วนี่แทบจะเป็นตัวแบกทีมได้ครับ แล้วมันแอบแบกแรงเกินไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างโกงเลยนะครับ ยิ่งโดนลุมยิ่งเลือดเด้งเยอะนะครับผม แต่ damage ไม่ได้ถูกลดลงไปนะครับ ถูกลดลงไปแค่เลือดที่จะ regen มาตอนที่วูคองหมุนเท่านั้นเองนะครับผมยังสามารถเล่นได้ปกตินะครับ แค่เลือดจะเด้งน้อยลงมากว่าปกตินิดหน่อย ผมคิดว่าก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมครับผม โอเคครับผม ส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นฮีโร่ที่ถูกลืมนะครับ ตอนนี้จะถูกย้ายแล้วนะครับ Totem Face จะถูกย้ายจากอาชีพ Sorcerer นะครับ ไปเป็น โทษทีครับผมอาชีพ Sorcerer นะครับผม ไปเป็น Warlock นะครับ ผมคิดว่าส่วนตัวก็จะทำให้เราสามารถหา Warlock ได้ไวขึ้นมากนะครับ เพราะว่าแล้ว Warlock 2ตัวของเราก็จะเป็น Warlock Goblin ทั้งคู่ได้ด้วย ก็จะได้ Goblin มาฟรีนะครับ แต่ก็จริงๆก็ยังไม่รู้ว่าควรจะเอาไปใช้กันใน comp ไหนนะครับ ยังไงถ้าสมมติ patch มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต comp ที่น่าเล่นในซีซั่น 13 ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมเรามาต่อกันเลย คือสิ่งที่จะได้การ buff ใน patch นี้ก็คือ combo Goblin นะครับผม จากปกติที่กอบบิน2กอบบินจะได้รับความเร็วโจมตี 10 ให้กับกอบบินและความเร็วโจมตีเอ้ยขอโทษนะครับ ให้รับความเร็วในการโจมตี 10 กับเพื่อนๆทุกคนในทีมเรานะครับ แล้วก็เพิ่ม 10 กับกอบบินเท่ากับว่าถ้าเป็นเผ่ากอบบินจะได้เหมือน 2 อันรวมกันเลยนะครับ 10 ก็เป็น 20 นะครับผม ส่วน 4 กอบบินก็จะเป็น 30 30 นะครับ จะถูก buff ขึ้นเป็น 12 12 แล้วก็ 36 36 นะครับ เท่ากับว่าถ้าเป็น2กอบบินถ้าเป็นตัวกอบบินเองก็จะได้ความเร็วไปถึง 24 เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น4กอบบินก็จะได้ความเร็วเพิ่มไปถึง 72 เลยนะครับ ส่วนจาก combo นี้ผมคิดว่าสิ่งที่จะได้ combo ที่จะเก่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็น Assassin นะครับ เก่งขึ้นแน่นอน เพราะว่าโดยปกติ Assassin ก็ใช้2 Goblin อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ combo ที่น่าจับตามองอีกหนึ่ง combo เลยก็น่าจะเป็น Hunter นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ Totem Face ถูกเปลี่ยนเป็น Warlock แล้วนะครับ แล้วก็ปกติ Hunter จะมีการใส่ Warlock หนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ ก็คือ Miss Fortune นะครับ เพื่อให้ได้ Undead นั่นเองนะ เพื่อใช้4 Undead นะครับ แล้วถ้าเราเสริม Goblin ไปอีกตัวหนึ่งเราก็จะได้ Warlock ฟรีนะครับ แล้วก็ใน combo Hunter ก็มี Goblin อยู่หนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับทำให้เราได้ทั้ง combo Goblin แล้วก็ Warlock ในการใส่เพิ่มไปอีกแค่ตัวเดียวคือตัว Totem Face นี่นั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่ง combo ที่น่าจับตามองสำหรับผมเลยใน patch ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ combo summon นั่นเองนะครับผม เพราะเนื่องจากตอนนี้ combo summon นี่ เรียกได้ว่าแทบจะเล่นไม่ได้เลยนะครับในเทอร์โบเพราะว่า ในเทอร์โบตัวละคร สายเวทค่อนข้างหาง่ายนะครับ แล้วก็ของค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเจอ สายเวทที่มี mana นี่โห summon นี่ยืนไม่ไหวเลยนะครับผม ส่วนสิ่งที่ถูกปรับ buff มาใน patch นี้ก็คือ เผ่า summon นะครับ จะได้รับ เลือดและ HP เพิ่มขึ้นนะครับ 5% ทุกเลเวลนะครับ นั่นก็คือ2 summon นะครับ จะเปลี่ยนเป็น 15% นะครับ 3 summon ก็จะเป็น 30% นะครับ แล้วก็ 6 summon ก็จะเป็น 45% นั่นเองนะครับ มันอาจจะดูมองเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราใช้นกฮูกอย่างเงี้ยครับผมเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเราใช้นกฮูกอย่างเงี้ยครับ ปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเรียกลูกออกมานะครับ ถ้าเป็นนกฮูกเลเวล3นะครับ เรียกลูกออกมาเลือด 6,000 ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น 40% เราจะได้เลือดเพิ่มมาประมาณ 2,400 นะครับ เลือดนกฮูกก็จะเป็น 8,400 ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็น 45% เราก็จะได้เพิ่มมาอีก 300 นะครับ เลือดนกฮูกก็จะกลายเป็น 8,700 เลยครับผม แล้วโดยปกติคนที่เล่น summon ก็จะไม่ได้ใส่ 6 summon อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเราประมาณใส่ประมาณ 7 summon นะครับ แล้ว หลังจากที่เรามี summon ครบ 6 ตัวขึ้นไปนะครับ การใส่ summon เพิ่มทุก1ตัวก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 10% ด้วยนะครับผม ทำให้เรานกฮูกของเรานี่ทั้งถึกทั้งแรงนะครับ เราไม่ใช่แค่นกฮูกนะครับผม ทุกตัวที่อยู่ใน summon ก็จะถึกขึ้นมาเองนะครับทำให้สามารถยืนได้นานขึ้น แล้วก็ใช้หมวกเขียวสะท้อนฝ่ายตรงข้ามได้นานขึ้นนั่นเอง patch หน้าผมว่า summon นี่น่าเล่นมากเลยนะครับ แล้วก็อีเทิลนะครับผมโดน nerf ไปอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ เนื่องจาก patch นี้คนเล่นอีเทิลกันแบบว่าเทน้ำเทท่านะครับ ได้อะไรก็ไปอีเทิลได้อะไรก็ไปอีเทิลนะครับ เพราะตอนนี้อีเทิลมันโกงมากจริงๆนะครับผม อีเทิลก็ถูกปรับ nerf นะครับ nerf เกราะ แต่จริงๆถามว่ายังเล่นได้ไหมผมว่าก็มองว่ายังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้อีเทิลสามารถหา6อีเทิลได้ง่ายมากเลยครับ เพราะว่า มีฮีโร่ให้เลือกเล่นค่อนข้างหลายตัว แล้วก็ มีสายให้เล่นค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eastern Hunter Eastern Warrior หรือว่าจะเป็น Eastern 3 War 3 Mage อะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหจริงๆผมว่า Eastern นี่ไปได้หลายทางมากเลยนะ สิ่งที่โดนปรับมาก็คือเกราะของ2 Eastern นะครับ จาก 1,000 จะเหลือ 850 นะครับผม และก็เกราะของ4 Eastern จาก 2,000 เหลือ 1,800 นะครับผม แล้วก็เกราะของ3 Eastern ก็จาก 3,000 เหลือ 2,600 นั่นเอง แต่ส่วนตัวผมคิดว่า Eastern ก็ยังคงเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น่าจะโหดเหมือนเดิมครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าถูก nerf เกราะไปเพียงแค่นิดเดียวนะครับ ความแรงของ6 Eastern เวลาได้ buff ตัวทองก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับผม โอเคแล้วครับ เพื่อให้คลิปนี้ไม่ยืดยาวจนเกินไป ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วยังไงเมื่อ patch อัปเดตมาแล้ว แล้วผมได้ลอง test ด้วยตัวเอง มีอะไรที่น่าเล่นน่าสนใจ ผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้เพื่อนๆในคลิปถัดไปเลยนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง P4 ไว้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณครับ